ผมขอแสดงความยินดีกับกระทรวงอวซึ่ง ครบรอบ สาม ปีหลังจากที่มีการจัดตั้งขึ้น ผมเองก็รู้สึกเป็นเกียรติที่มีส่วนในการริเริ่มที่จะก่อตั้งกระทรวงนี้นะครับ ย้อนหลังไปประมาณ สามสี่ ปีที่แล้วนะครับ ตอนที่เราเริ่มต้นคิดเรื่องนี้ ผมเองนั้นก็รับผิดชอบกระทรวงศึกษาธิการอยู่ ในตอนที่เราเริ่มต้นนะครับกระทรวงศึกษาธิการนั้นมีหน่วยงานที่เรียกว่า ห้า แท่งอยู่ มีระดับ สี่สิบเอ็ด ห้า คนนะครับ ผมเองคิดว่าไม่มีรัฐมนตรีคนไหนหรอกครับ ที่จะสามารถบริหารงานให้มีประสิทธิภาพสูงสุด ถ้ายังมีหน่วยงานที่ใหญ่โตขนาดนี้ เรามองไปที่กระทรวง ว่ามีความจำเป็น ว่าจะต้องมีการ ให้อุดมศึกษานะครับเกิดขึ้นเป็นอิสระ หลายคนตอนนั้นก็ทักท้วงนะครับว่า เราเคยทำแบบนี้มาก่อนแล้วสมัยก่อนว่ามี ทาง พูดง่ายๆคือทางมหาวิทยาลัยทางอุดมศึกษานั้นแยกจากกระทรวงศึกษา แล้วก็มีการกลับไปกลับมา แต่ผมคิดว่าโลกสมัยนี้มันเปลี่ยนไป กระทรวงศึกษาธิการนั้นมีการเรียกว่ามีขนาดใหญ่โตขึ้น ตั้งแต่ปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม หลังจากการ มีพรบการศึกษาเกิดขึ้นนะครับ หลังจากที่ผมคิดว่ากระทรวงจะต้องเล็กลง ก็ได้ไปปรึกษาท่านรองนายกวิษณุเครืองามนะครับ แล้วก็ได้เรียนปรึกษาท่านนายกรัฐมนตรี เราก็เห็นสมควรว่าเราน่าจะมีการคิดเรื่องนี้เกิดขึ้นนะครับ ผมก็เลยได้มอบหมายให้ในตอนนั้นประธานทปอ คือท่าน นายแพทย์อุดมคชินทรนะครับ ได้เริ่มต้น ได้ตั้งคณะกรรมการจัดตั้ง กระทรวงอวขึ้นมา หลังจากนั้นก็โชคดีที่ท่านท่านอุดมเนี่ยได้เข้ามาเป็นรัฐมนตรีช่วยมาสารงานนี้ต่อ และที่โชคดีไปกว่านั้นคือท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์ในสมัยนั้นคือท่านดอกเตอร์สุวิทย์เมสินทรีย์ ก็เห็นว่าภารกิจงานเนี่ยมันควรจะร่วมงานกันได้ ก็เลยมีการร่วมมือกัน จัดตั้งกระทรวงอวขึ้นนะครับ ซึ่งจะต้องมีการแก้ไขกฎหมายเป็นสิบฉบับเลยนะครับ มีการจัดตั้งโครงสร้างใหม่ ทั้งหมดเพื่อให้บรรลุภารกิจของกระทรวงอว ผมว่าสิ่งที่เกิดขึ้นที่สำคัญที่สุดก็คือ นอกจากกระทรวงอวได้เกิดขึ้น แล้วก็นำทางทางด้าน วิทยาศาสตร์ทางด้านอุดมศึกษาแล้วเนี่ยกระทรวงศึกษาจะเล็กลงด้วย พอกระทรวงศึกษาเล็กลงเนี่ยการบริหารงานในกระทรวงก็จะดีขึ้น เพราะฉะนั้นมันก็จะได้ทั้งสองฝ่าย ที่เป็นประโยชน์ต่อวงการศึกษานะครับ สามปีผ่านไปผมได้ติดตามเฝ้าดูการเคลื่อนไหวนะครับ ก็ก็ต้องขอบคุณท่านรัฐมนตรีสองท่านที่ผ่านมา ผมว่าได้นำนำอวไปในทางที่ถูกต้อง ต้องขอขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรีซึ่งได้สนับสนุนในการเริ่มต้นก่อตั้ง และท่านให้การสนับสนุนมาตลอดจนกระทั่งทุกวันนี้นะครับ ผมทราบว่ามีผลงานดีๆหลายอย่างเกิดขึ้นจริงๆ ทั้งไม่ว่าจะเป็นการระเบียบ การแก้ไขระเบียบบริหารราชการต่างๆหลายเรื่อง การริเริ่มโครงการใหม่ๆ การบริหารจัดการ ซึ่งหลายคนในตอนนั้นทำนายว่าจะไม่เกิด คิดว่าจะเหมือนเดิม แต่มันไม่เหมือนเดิม ผมคิดว่าสามปีที่ผ่านมากระทรวงได้มองอนาคตไปไกลแล้วนะครับ ได้ทำหลายอย่างที่เป็นการริเริ่ม ในฐานะกระทรวงเนี่ยการบริหารราชการผมคิดว่ากระทรวงได้กระจายอำนาจ ได้ปลดล็อกหลายๆอย่างที่จะทำให้มหาวิทยาลัยต่างๆหน่วยงานต่างๆที่อยู่ในสังกัดของอวเป็นอิสระ พอเราให้อิสระเขาเนี่ยเขาก็จะเจริญเติบโตขึ้นนะครับ แทนที่จะไปควบคุมเขา ผมคิดว่าทางกระทรวงอวได้มาในทิศทางที่ถูกต้องแล้วนะครับ และผมก็อยากเห็นสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ มีการลดระเบียบภาระต่างๆที่ไม่เกี่ยวข้องกับคุณภาพการศึกษา นะไปในทิศทางนี้ดีแล้วครับ ก็อยากให้กระทรวงอวในอนาคตคง ความก้าวหน้านี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งครับ ขอบพระคุณครับ